ในโลกแฟนตาซีนะครับมังกรเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความมากพร้อมด้วยปัญญา และเวทบรรพกาลอันทรงพลัง โดยในวันนี้เราจะมารับบทเป็นมังกรตัวร้ายกันใน None Shall Intrude ครับผม ตัวเกมนี้จะมาในรูปแบบของ Card Game แบบ roguelite ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสรุปประสบการณ์ในการเล่นทั้งหมด ห้า ชั่วโมง เพื่อที่จะได้เข้าใจรูปแบบของเกม และนำไปใช้ในการตัดสินใจว่าจะสอยมาเล่นดีหรือไม่นั่นเองครับผม โดยใน raid แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของบทการฝึกสอนนะครับผม โดยในตอนเริ่มต้นนะครับเราก็จะถูกปลุกมาโดยฮีโร่ระดับกีกี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นบทของการฝึกสอนนะครับ เขาจะสอนให้เราเข้าใจในการใช้การ์ดเบื้องต้น ให้เข้าใจพื้นฐานของการร่ายธาตุต่างๆ ลงบนพื้นที่จะส่งผลเอฟเฟกต์กับการใช้ spell ของเรานะครับผม ซึ่งหากใช้ได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage การโจมตีหรือเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้กับมังกรของเราครับผมตอนที่ร่ายการ์ดนั้นๆ ใน raid แรกเนี่ยเราจะไม่มี skill หรือความสามารถพิเศษอะไรติดตัวมาเลย ซึ่งตัวผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ยังงงกับไอ้ระบบธาตุต่างๆเนี่ยอยู่พอสมควร แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะจับทางได้ว่าเฮ้ยไอ้นี้อันนี้นะออกมาเป็นหินระดับนี้ อันนี้อันนี้ออกมาเป็นลาวาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่แม่นเนี่ยก็สามารถที่จะดูในตารางที่เขาทำมาให้ได้ครับผม อาจจะต้องใช้เวลาสักช่วงหนึ่งในการถึงจะเข้าใจในโหมดการไล่ต่างๆพวกนี้ โดยระหว่างที่กำลังบุกไปเรื่อยๆพร้อมกับศึกษาตัวเกมไปเรื่อยๆเนี่ยในท้ายที่สุดครับผมก็พ่ายแพ้ให้กับปรมาจารย์หญิงดีดขิมครับผม ซึ่งความสามารถของเธอเนี่ยคือการเรียกผีออกมาแล้วก็ buff ค่าการโจมตีของเธอตามจำนวนผีที่เหลืออยู่ใน field ครับผม เขาบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจของตัวเกมนะครับ เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวที่มาบุกเราเนี่ยเขาจะมี skill พิเศษเฉพาะและการ buff เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไม่ซ้ำเลยทำให้เราเนี่ยมีความแปลกใหม่ในการเล่นตลอดเวลาครับผม จากนั้นเมื่อเราตายนะครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นมังกรนะครับผมดวงจิตของเราเนี่ยยังคงอยู่ทำให้เราเนี่ยกลับมาเกิดใหม่ได้ครับผม แล้วก็ เป็นในช่วงเวลาก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะเริ่มต้น และยิ่งด้วยความเป็นมังกรของเราครับทำให้พวก skill ต่างๆ แล้วก็ค่าความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยยังมีกลับมาให้เราได้เรียกใช้ก่อนจะลง raid อีกครั้งด้วยครับ ซึ่งเมื่อเรายิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการปลดพวก skill ความสามารถพิเศษต่างๆ สามารถที่จะหาได้ใน field ครับผม และที่สำคัญที่สุดเลยคือมังกรเนี่ยมีหลายตัวครับ ซึ่งมังกรแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการถนัดในการร่าย spell ไม่เหมือนกันครับผมทำให้มีโอกาสในการที่เราจะกลับมาเล่นใหม่ ได้อีกหลายครั้งครับผม มาเจอกันใน raid ที่สองนะครับผม ตอนนี้ผมก็พอจะแม่นเรื่องการร่ายธาตุต่างๆ ลงบน field แล้ว ตอนนี้ก็เลยพยายามที่โฟกัสกับการที่จะไปบุกจัดการกับพวกฮีโร่ที่มันจะให้ artifact กับเราครับผม เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ไปบุกกับพวกฮีโร่ที่มันให้เงินเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ artifact เนี่ยบางทีก็สุ่มได้ของแบบดีเด่นๆ เวอร์ๆมาเลยครับผมยิ่งถ้าเป็น ยิ่งถ้าได้บุกไอ้พวกฮีโร่ที่มันเป็นพื้นที่ปกครองน้อยๆเนี่ยยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าหากเรายึดโซนนั้นได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้รางวัลพิเศษครับผม โดยใน raid สองเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ไกลครับ เพราะว่าเริ่มรู้หลักการที่จะแบบว่าเลือก artifact ต่างๆ เพื่อมาบวกค่า damage ของคาถานั้นๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะสร้างเกราะขึ้นมาจากการร่ายคาถาธาตุ Earth ในพื้นที่ได้ครับผมจนในท้ายที่สุดครับแม้แต่ผู้กล้าเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะสยบเราลงได้ครับ โดยหลังจากตบผู้กล้าไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเผาบ้านเผาเมืองครับ เพื่อที่จะไล่พวกหาของวิเศษต่างๆ เพิ่ม maximum เอช พี ของตัวเอง แล้วก็บุกเข้าไปเรื่อยๆครับผม แต่แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นครับ พวกที่พ่ายแพ้ให้กับเราก็ได้แอบไปจ้างวานชายขายเนื้อ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็กำลังสับลูกมังกรอยู่ โดยในท้ายที่สุดนะครับเขาก็ยิ้มให้กับทองถุงโตที่อยู่ตรงหน้าครับผม จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาครับให้เราได้สู้กับเขาครับผม ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะเราจะแพ้ได้ยังไงวะกับอีแค่คนขายเนื้อต่อสู้เนี่ยคนขายเนื้อโอเคเขามีค่า เอช พี ค่อนข้างสูงเขาอะสร้างความรำคาญด้วยการโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงบวกกับการป่วนการ์ดในมือของเราจะเป็นจะมีการ์ดที่ทำให้ค่า Max เอช พี ของเราเนี่ยลดลงเรื่อยๆครับผมโดยในระหว่างการต่อสู้การจั่วอย่างดุเดือดเนี่ยอยู่ดีๆชายขายเนื้อก็ล้มลงครับแล้วก็กลายร่างเป็นหมาป่าตัวใหญ่ พลังโจมตีเนี่ยอยู่ดีก็แรงขึ้นมากๆ แม้ว่าผมเนี่ยจะร่ายคาถา Earth เพื่อเพิ่มเกราะก็แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยการโจมตีของเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็ทะลุเกราะมาเข้า เอช พี อยู่ดี ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถจะต้านทานได้ครับมังกรก็ตายแล้วก็กลับไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยสรุปนะครับ None Shall Intrude เนี่ยผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกนะ โดยในหลาย ๆ ด่านที่เราไปเล่นเนี่ยก็จะมีความเป็น puzzle อยู่ในตัว และในตัวเกมเนี่ยก็ยังมีพวกมินิเกมเนี่ยให้เล่นด้วยในร้านค้า มีความเป็นกาชาแฝง ๆ ให้เปิดได้ลุ้นตอนได้รางวัลด้วย โดยหากใครสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อหาส่องได้ที่ด้านล่างเลยครับผม ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ บ๊ายบาย